จำนวนชิบะถูกเผาไปประมาณ สี่ร้อย ล้านเหรียญภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ราคายังไม่มีการขยับนะครับ และจะส่งผลยังไงต่อราคาตลาด อันนี้เรายืนยันได้เลยว่า มาแน่ เดี๋ยวเราไปรับชม ในตัวคลิปนี้ด้วย
ส่วนข้า คือ COIN NEW MOON
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้ก็ ใน community ของชิบะนะครับ ได้ทำลายเหรียญ SHIBA INU ไปแล้วกว่า อย่างมหาศาลเลยนะครับ โดยส่งผลต่อเหรียญมีมเกือบ ครึ่งพันล้านเหรียญนะครับ แล้วก็ไปสู่กระเป๋าที่ไว้ใช้สำหรับในการเก็บเหรียญก็คือใช้ในการเผาอะนะ กระเป๋าที่ ไม่ได้เอาออกมาใช้งานอะไรนะครับ ฉะนั้นเหรียญชิบะตอนนี้ถ้าเกิดนับนะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีการเผาไปแล้ว สี่ร้อย ล้านเหรียญนะครับ ข้อมูลของ Etherscan นะครับ ได้รายงานว่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ได้มีการโอนเหรียญชิบะกว่า สี่ร้อย ล้านเหรียญนะครับ ไปยังกระเป๋า Inferno โดยมีเป้าหมายเพื่อทำให้ SHIBA INU นะครับ หายากขึ้นเล็กน้อย จริงๆไม่ใช่หายากขึ้นเล็กน้อยหรอก หายากมากเลยนะครับ และมีโอกาสที่ราคาจะขึ้นในระยะยาว อันนี้คือบทสรุปนะครับของ Siamblockchain จริงๆอ่ะ ผมบอกเลยว่าเผาขนาดนี้ราคาขึ้นแล้วนะครับ แต่วานรออะไรนะครับ ต้อง ต้องให้ข้อสรุปอย่างนี้นะครับว่า เมื่อไหร่ นะครับ ที่เป็นตลาดกระทิงเนี่ย เขาถึงจะเอาลงมาเล่น เล่นไปตอนนี้นะครับ ก็ไม่มีประโยชน์ ยกเว้นวานนะครับที่ ที่ผมทำไว้หลายคลิปอะนะครับว่า เอ่อถ้าเกิดมันมีไม่กี่วานจริงๆอะนะครับแล้วหัวกันนะแล้วก็รวบอุปทานหมด มันก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ มันจะระเบิดราคาออกมาเอง นะครับ แต่เขารอเวลาแหละนะครับ ตามความเหมาะสม ดังนั้นตาม transaction ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ คือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ร้อยล้านเหรียญชิบะนะครับ และเกิดขึ้นเมื่อประมาณสิบสอง ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ก็ได้มีอาการโอนจากหมายเลขกระเป๋าเหล่านี้ แต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาข้อมูลจาก ยู Today นะครับ กล่าวว่าการเผาเหรียญนะครับ ชิบะจากทาง Burn Shiba Swap นะครับ ได้เผาเหรียญไปแล้วกว่า สองจุดห้า หมื่นล้านเหรียญภายใน สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา ถ้าตลาดกระทิงมาแน่ ชิบะ บูนแน่นะครับ ไม่ต้องห่วง เรื่องการเผาเนี่ย มันเป็นไปตามกลไกอยู่แล้ว แต่เรื่องของการระเบิดราคา รอจังหวะสักหน่อยนะครับ ที่ ทุกคนน่ะจะยอมเอาเข้าเข้ามาเล่นนะครับ ไม่งั้น ขาดทุนย่อยยับนะครับ ใครจะเอาเข้ามา นึกถึงใจเขาใจเรานะครับ ใจวานใจเราเนาะ ฉะนั้นข้อมูลเนี่ยมีประมาณนี้นะครับ แต่ใครสนใจ ที่จะ ลงทุนนะ อย่าลืมนะครับ ว่าชิบะตอนนี้มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงเลย ก็ อ่าศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ เพราะว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ มีหลายช่องทางนะครับ ที่จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายกลุ่มเนาะ หลายกลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่มชิบะด้วย ทักเข้ามาที่เพจแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ แล้วก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนเนี่ย ควรจะตัดสินใจข้อมูลหรือพิจารณาข้อมูลก่อนการลงทุนนะ นะครับ มีกลุ่มชิบะ กลุ่มรวม Cryptocurrency Community ทักมาที่เพจ แล้วมีเรามี อ่าเหรียญตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ Starnet นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเหรียญค้ำประกันโดยชิบะ ผิวเผินน่ะรายละเอียดจะนะครับ จะคล้ายกับชิบะเลยทั้งราคาทั้ง supply แต่เรื่องของ road map อะไรพวกนี้มันจะแตกต่างกัน คุณเข้าไปศึกษาเพิ่มนะครับในกลุ่มนะ ทักไปที่เพจนะครับ แล้วก็ย้ำว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอ